ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องธันวา PE77 Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องมีเหรียญสวยๆมาฝาก เพื่อนๆที่กำลังเก็บสะสมเหรียญนะครับว่าจะเก็บเหรียญยังไงดีนะครับเราไปติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญเหรียญนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องมีเหรียญมาฝากก็คือเหรียญชนิด5บาทนะครับ9เหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญชนิดหนานะครับ ขอบเป็นเฟืองจักรนะครับ และภายในวงขอบเหรียญครับด้านหน้าจะมีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ข้อความด้านซ้ายนะครับและด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9ครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังของเหรียญครับจะเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองครับ ด้านบนจะมีข้อความว่าประเทศไทยและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพ.ศ. 2545 นะครับ และมีเลขไทยกับเลขอาราบิกนะครับบอกราคาเหรียญนี้คือเหรียญชนิด5บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. 2545 นี้ครับเป็นเหรียญที่ติด1ใน10ของเหรียญหายากนะครับ ติดอันดับที่7นั่นเองนะครับสำหรับเหรียญปี 45 มีจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญอยู่ที่ 29,601,500 เหรียญนะครับ ซึ่งมีมูลค่านะครับ สูงถึง เหรียญละ250เลยนะครับ250 บาท ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับทำไมมีราคาสูงกว่าเหรียญ อันดับ ต้นๆนะครับ ก็ต้องไปหาข้อพิสูจน์กันนะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับ ก่อนใช้นะครับลองดูก่อนนะครับเพื่อนๆเจอเหรียญชนิดหนาแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นเก่านะครับ ลองดูก่อนว่า ด้านหลังของเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหนนะครับ ซึ่งถ้าสภาพสวยงามนะครับมีราคาสูงถึง250 บาทเลยนะครับ ต้องเป็นเหรียญชนิดหนาอย่างเดียวนะครับ เหรียญรุ่นเก่านะครับ ปี 45 นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับของทางช่องที่ ได้รับมานะครับจากหลายๆเพจนะครับแล้วก็ นำข้อมูลนะครับที่กลั่นกรองมาแล้วครับมาฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ ชอบสะสมเหรียญนะครับองค์พ่อหล่อเก้านะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามรับชมเกี่ยวกับ รายละเอียดเหรียญนะครับกับทางช่องได้เลยนะครับก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อ รับข้อมูล กับทางช่องนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอจบการรีวิวเหรียญชนิด5 บาท ปีพ.ศ. 2545 ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ